สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่MaoGamingครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา ใช้คำว่าอะไรแปลข้อมูลของตือโป๊ยก่ายผมไม่กล้าบอกว่าประวัติเพราะมันไม่ได้เป็นประวัติแบบตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นข้อมูลบางส่วนของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็ปีศาจหมูนะหรือตือโป๊ยก่ายเนี่ยมีที่มาที่ไป อย่างไรหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ตัวเกมเปิดเผยบ้างวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็เช่นเคยครับก็จะเป็น คำเล่านะครับจากปากของผมที่เป็นภาษาของผมเองดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีถูกผิดหรืออาจจะฟังดูเป็นภาษาไม่เป็นทางการบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็แปลสดๆเลย นะ โอเค เริ่มต้นจากไอตัวสีเทาๆข้างบนนะผมจะไม่แปลแล้วกันเพราะเป็นคำกลอนเนาะกลัวจะแปลผิดนะแต่ว่าข้อมูลที่เป็นสีขาวๆเนี่ยบอกไว้ว่า บน ท้องฟ้า ที่สูงที่สุดก็น่าจะหมายถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดนะแล้วก็ข้างบนนั้นเนี่ยมันมีเป็นสระหยกอยู่เป็นสระน้ำอ่ะเจดแปลว่าหยกภูแปลว่าสระน้ำนะฮะก็คือเป็นสระน้ำที่สวยงามบนสวรรค์เนี่ยนะตรงนั้นน่ะก็จะมีเป็นหมอกเป็นเมฆเป็นอะไรอ่ะที่สวยงามแล้วก็มีเหล่านางฟ้านางสวรรค์เนี่ยเดินไปเดินมาเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่องค์ราชินี Mother of the West เนี่ยเป็นฉายาของราชินีนี้พระมารดาแห่งตะวันตกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าราชินีเนี้ยคือราชินีเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็น ฮูหยินของเง็กเซียนฮ่องเต้หรือใครอันนี้ผมไม่รู้ตำแหน่งนะขออภัยด้วยองค์ราชินีเนี่ย กำลังจัดงานอยู่เป็นงาน เลี้ยงเฉลิมฉลองชมดอกบัวว่างั้นเถอะนะ ก็น่าจะเป็นดอกบัวที่อยู่ในสระนี่แหละ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย แม่ทัพ เทียนเพ็งนะหรือว่าคนไทยเขาเรียกเทียนเผิงใช่ไหมเทียนเผิงหรือภาษาอังกฤษเขาเขียนเทียนเพ็งเนี่ย ก็คือตือโป๊ยก่ายตอนที่ยังเป็นแม่ทัพบนสวรรค์เนี่ยก็กำลังเดินมาแล้วก็กำลังจะเข้างานอยู่ที่หน้าประตูครับ เขาเนี่ยเป็นชายที่ร่างกายกำยำสูงใหญ่ฮะแล้วก็ หน้าประตูเนี่ยก็มีนางฟ้านางสวรรค์ที่เป็นคนเฝ้าประตูเนี่ยมาห้ามไว้ บอกว่า ท่านนายพล ผู้เปิดม่าน เป็นฉายาที่ นางฟ้าที่อยู่หน้าประตูเนี่ย พูดห้ามไว้นะเรียกท่านนายพลว่าเป็นท่านนายพลผู้เปิดม่านซึ่งคำว่านายพลผู้เปิดม่านเนี่ยอาจจะเป็นฉายาที่ ได้รับเพราะว่าอันนี้ผมตีความเองนะ ได้รับเพราะว่าตือโป๊ยก่ายอาจจะแอบไปเปิดม่านสาวๆนู่นนี่นั่นแอบดูนู่นนี่จนได้รับฉายานี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะเกมไม่ได้อธิบายต่อนะครับ แต่ว่านางฟ้าองค์เนี้ยก็พูดไปด้วยความสุภาพแต่ว่าเย็นชาครับ แล้วก็พูดต่อมาว่า ถ้าเกิดว่าท่านนายพลเนี่ยไม่มีบัตรเชิญนะครับที่ เป็นเขียนด้วยลายมือขององค์ราชินีเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะไม่สามารถเข้าไปในบริเวณสระได้ถ้าเกิดว่าท่านไม่ว่าอะไรก็กรุณาไปนั่งที่นั่งรับรองที่อยู่หอที่อยู่ข้างๆนี้เดี๋ยวจะเอาน้ำชาไปให้ ชายที่ร่างกำยำคนนั้นก็ไม่พูดอะไรครับเพราะสายตาเนี่ยจ้องผ่านประตูไปที่ท้องพระโรงหลักตรงข้างที่อยู่ข้างหน้านั้น แล้วก็ระหว่างนั้นแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็ เขย่าหน้านะครับเขย่าหน้าแล้วก็หยิบบัตรเชิญตั๋วเชิญออกมา แล้วก็ยิ้มที่มุมปากด้วยแล้วก็มอบให้กับสาวๆที่เฝ้าอยู่หน้าประตูนะครับผมและเขาก็เดินยืดอกเข้าไปเลยนะ งานเลี้ยงนั้นครับเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วย เทพต่างๆนานามากมายที่อยู่บนสวงสวรรค์กำลังเฉลิมฉลองแลกเปลี่ยนชนแก้วเครื่องดื่มการหัวเราะสนุกสนานท่ามกลางฮอใหญ่นั้นครับเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักเฮฮา แม่ทัพเทียนเผิงครับ ผู้เป็นแม่ทัพผู้รักษาน่านน้ำบนสวรรค์ เป็นผู้ที่ไม่ค่อยได้มางานแบบนี้เท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ตามพอเข้างานปุ๊บเนี่ยเขาก็ สามารถเข้ากับฝูงชนได้เป็นอย่างดีเข้าไปทักทายคนนู้นคนนี้คนนั้นนะแต่ว่าในใจเขาเขาก็ เหมือน ไม่ได้ดื่มเต็มที่เหมือนดื่มแบบยั้งไว้ดื่มไวน์ต่างๆยั้งไว้ไม่ให้เมาเต็มที่นะครับ ทีนี้ ในงานนั้นเนี่ยข้างๆองค์ราชินีเนี่ยก็มีเทพแห่งความอายุยืนอยู่ให้แปลตรงตัวเลยนะเป็นเซียนหรือเทพแห่งความอายุยืนอยู่เป็นชายชรา ก็ลูบ เคราเหมือนในหนังจีนนะลูบเครานะแล้วก็บอกว่าเป็นงานที่วิเศษจริงๆจนอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วงานเฉลิมฉลอง ลูกท้อสวรรค์เนี่ยจะเป็นยังไงนะจะสามารถจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ยังไงกันนะลูกพีชเนี่ยก็น่าจะหมายถึงลูกท้อนะ ทีนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อารักขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็ ยิ้มหัวเราะออกมาแล้วก็บอกว่าท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะว่างาน ลูกท้อสวรรค์ที่มีอายุ 9,000 ปีเนี่ยไอ้เจ้าลูกท้อเนี่ยนะอายุ 9,000 ปีเนี่ยจัดต่อให้จัดแบบธรรมดาธรรมดาวางอยู่บนโต๊ะเฉยๆหน้างานแล้วก็เอาลูกท้อวางเฉยๆแค่นี้ก็จะมีผู้ที่หลั่งไหลมาจากสามภพเพื่อมาร่วมงานอยู่แล้วเพราะว่าลูกท้อเนี่ยมันวิเศษมากๆมีแต่คนอยากที่จะมาลิ้มลองรสชาตินะครับ แต่ทีนี้ก็มี พวก เซียนอีกเซียนหนึ่งอ่ะหน้าตาแดงก่ำเลยก็คือเมาเหล้ามาเลยเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ งานนี้เนี่ยไองานลูกท้อเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อลูกท้อหรอกนะ ที่ ทั้งสามภพจะหลั่งไหลมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาทำการเคารพสักการะ องค์จักรพรรดิ แล้วก็ท่านเทพสูงสุดทั้งสามนะ ซึ่งองค์จักรพรรดิก็น่าจะหมายถึงเง็กเซียนฮ่องเต้ Jade Emperor เนี่ยนะส่วน Three Supreme เนี่ยก็คือเทพสูงสุดทั้ง3ครับ และนอกจากนี้ก็คือจะมาร่วมงานเพื่อสักการะบูชาองค์พระพุทธเจ้าผู้มาจากฝั่งตะวันตกดินแดนตะวันตกด้วยดินแดนชมพูทวีปด้วยซึ่งเติม S นะเป็นพระพุทธเจ้าหลายองค์นะก็คงจะหมายถึงพระอรหังอรหันต์ด้วยนะ แล้วก็ มันเป็นงานที่หาโอกาสได้ยาก ที่จะมีผู้วิเศษ ผู้สูงศักดิ์ต่างๆนานาเนี่ยมารวมกันขนาดนี้นะครับ องค์ราชินีนี้ก็พูดเสริมขึ้นมา บอกว่า พูดเสริมขึ้นมาด้วยความแบบ ขึงขังนะแล้วก็บอกว่างานลูกท้อสวรรค์เนี่ย มันไม่ใช่งานที่จะจัดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า จัดสัวๆไปเนี่ยไม่ได้นะ งานที่เราจัดในวันนี้เนี่ยที่เรามาจัดการเฉลิมฉลองเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ ฝึกซ้อมหรือว่าเป็นการซ้อมใหญ่เพื่อที่จะจัดงานนั้นนั่นแหละ เพื่อที่จะจัดงาน ลูกท้อสวรรค์ได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ พอองค์ราชินีพูดจบปุ๊บเนี่ยองค์ราชินีก็ส่งสัญญาณไปที่ Lord of Luna ให้แปลตรงตัวก็คือเป็นเจ้าแห่งพระจันทร์ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ายศถาบรรดาศักดิ์นี่เขายังไงนะ แต่เป็นผู้ชายนะ องค์ราชินีก็ส่งสัญญาณไป ไอ้เจ้าแห่งพระจันทร์เนี่ยก็ตบมือ 2-3 ทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเป็นสัญญาณมือนะและพอสิ้นสัญญาณมือเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเทพธิดาที่แบบแต่งตัวสวยสดงดงามสีขาวเข้ามาในท้องพระโรงนั้นครับ เทพธิดาเหล่านั้นเนี่ย ก็มาประจำตำแหน่งบริเวณรอบๆสระน้ำสระหยกนั้นแล้วก็เริ่มที่จะเล่นเครื่องดนตรีของตัวเองเริ่มที่จะขับร้องเริ่มที่จะเต้นรำตามตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ในท่ามกลางเทพธิดานั้นครับมีนางรำอยู่ตนหนึ่ง ที่มีผมสีเงินและก็มีชุดเนี่ยเป็น สวยงามเหมือนเป็นปุยเมฆพลิ้วไหวเหมือนปุยเมฆ ยืนอยู่ท่ามกลางนางรำทั้งหมดท่ามกลางเทพธิดาทั้งหมดและก็สวยเด่นกว่าชาวบ้านเลย แม่ทัพเทียนเผิงไม่เคยเห็นเลยว่าเทพธิดาที่ไหนจะสวยสดงดงามและก็ได้มองใกล้ชิดขนาดนี้เขาก็เลยแบบ ตะลึงแล้วก็ประทับใจอย่างมากซึ่งตรงนี้ก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับ เทพธิดาที่ปรากฏตัวที่MV หรือเปล่านะMV หรือเปล่าเพราะว่า คำบรรยายเนี่ยคล้ายๆกันนะลักษณะของเธอคล้ายๆกัน หลังจากนั้นนะครับ ก็มีเทพธิดาองค์หนึ่งนะ กำลังจะมาเสิร์ฟไวน์อ่ะก็ถือถ้วยไวน์มาจอกไวน์มา ในมือของเธอนะแล้วก็กำลังจะมารินให้กับแม่ทัพเทียนเผิงที่กำลังเหม่ออยู่ เทพธิดาชุดสีม่วงคนนี้เนี่ยย้ำว่าชุดสีม่วงนะก็พูดเบาๆว่าท่านแม่ทัพคะแล้วก็รินไม่ใช่รินสิยื่นให้นะ แต่ว่าแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยตาก็ยังจ้องไปที่นางรำไม่ลดละเนี่ยแต่มือเนี่ยก็ยังควานเก็บจอกนั้นมาอยู่นะ ซึ่งมีแค่2ประโยคนี้นั้นที่เกี่ยวข้องกับ เทพธิดาที่มาเสิร์ฟไวน์ชุดสีม่วงนะซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับชาติที่แล้วของ นางแมงมุมหรือเปล่าเพราะว่าพูดถึงแค่นี้นะ หลังจากที่การเต้นรำจบแล้วเนี่ย แม่ทัพเทียนเผิงก็ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเนาะ ตื่นจากภวังค์ขึ้นมาเขาก็เตรียมที่จะเอาแก้วเนี่ยไปอำนวยชัย เขาเรียกอะไรไปอวยพรอ่ะให้กับราชินีเนี่ยนะ ซึ่งการจะไปอวยพรให้ราชินีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอำนวยพร้อมกันนะ มันจะเป็นการแบบ เข้าแถว นะซึ่งแถวมันก็ยาวมากเพราะเทพมันเยอะมากเลย นู่นพอเขามองไปที่ท้ายแถวก็อยู่หน้าประตูเลยหน้าประตูทางเข้าไปอีกเขาก็ต้องเดินไปต่อแถวนู่น พอเขาไปอยู่ที่ท้ายแถวที่อยู่หน้าประตูเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียง คนตะโกนตกโวกเวกโวยวายนะบอกว่า เฮ้ยรองเท้าอย่าลืมหยิบรองเท้ามาเอารองเท้าของเขามาด้วยเร็วเร็ว พอมองเข้าไปที่ต้นเสียงนั้นครับ ปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่สองทหารสองคนน่ะ ที่กำลังแบก กำลังหิ้วลิงที่เมาแออยู่วานอนที่เมาแอแล้วก็รีบที่จะพาออกจากงานไป แม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็คิดในใจพึมพำกับตัวเองว่า เมื่อไหร่นะ ข้าเองจะได้ดื่มด่ำสุราจนเมาได้ขนาดเจ้าลิงวานอนนี้ เป็นอันจบ ประวัติ ใช้คำว่าปอดนะเรื่องราวของตือโป๊ยก่ายที่เกมได้บรรยายไว้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะ ได้ปฏิปต่อกับส่วนอื่นๆของเกมได้นะสิ่งที่ผมสนใจเพิ่มเติมก็คือลิงที่เมาแอเนี่ยก็อาจจะเป็น เฮงเจียนะครับหรือว่าเป็นหงอคงของเราตอนที่สมัยที่ยังเป็นเซียนอยู่บนสวรรค์หรือเปล่า แล้วก็มัน เป็นเหมือนเขาเรียกว่า เดจาวูไปถึงตอนที่ตือโป๊ยก่ายได้เมาเต็มที่ที่ผมแปลในความคิดของหงอคงคลิปนั้นหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ทีนี้ อันนี้จบละของตือโป๊ยก่ายแต่ว่ามันไปเชื่อมโยงกับตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่มันเป็นข้อมูลของตัวละครอื่นนะที่มันเกี่ยวข้องกับตือโป๊ยก่าย ซึ่งผมจะหยิบมาอีกตัวหนึ่งละกันเพื่อให้มันเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันก็คือเป็น ตัว เป็นตัวแม่นางแมงมุมสีม่วงนะครับเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเทพธิดาสีม่วงแล้วใช่ไหมเรามาพูดถึงนางพญาแมงมุมสีม่วงกันมั่งดีกว่า ซึ่งตอนนี้มาถึงตอนนี้ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า สองคนนี้มี something กันอยู่ <laughs> มี something กันอยู่มีความลงความหลังอะไรซึ่งกันและกันกันอยู่นะครับ แมงมุมสีม่วงเนี่ยมีเรื่องราวยังไงผมจะเล่าต่อกันเลยนะ แมงมุมสีม่วงเนี่ย ก็เป็นคำบรรยายกล่าวถึงในสมัยที่ ย้อนไปในสมัยที่พระสังซัมจั๋งกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางไปชมพูทวีปร่วมกับคณะครับ ตอนนั้นเนี่ยพระถังซัมจั๋งเนี่ยอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่ง แล้วก็มีกระทงกระท่อมอยู่นะซึ่งอันเนี้ยมันก็คงเป็นบริเวณป่าที่เกิดเหตุการณ์ใน chapter แมงมุมอ่ะ อารมณ์นั้นเลยอ่ะที่นั่นเลยอ่ะนะ ก็คือเป็นป่าที่มีกระทงกระท่อมมีบ้านอยู่ พระถังซัมจั๋งก็เห็นเป็นบ้านมีคนอาศัยอยู่มีใครอาศัยอยู่เนี่ยก็บิณฑบาตเพื่อที่จะขออาหารนะครับ ปรากฏว่าพอไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็มองเห็นหญิงสาวหลายๆคนกำลังเล่นบอลอยู่ โยนกันไปโยนกันมาอยู่แล้วก็ พอหญิงสาวเห็นพระบิณฑบาตมาเนี่ยก็นิมนต์ไปที่บ้าน ก็คงจะอยากจะถวายนู่นภัตตาหารนู่นนี่นั่นที่บ้านนะครับ พอพระถังซัมจั๋ง ไปตามคำนิมนต์เนี่ยนะก็โดนจับมัด แล้วก็แขวนไว้เหมือนกับที่ แมงมุมแขวนเหยื่อคือห้อยหัวกับหัวกับพรายนะ ทางด้านซุนหงอคงที่ไม่ได้อยู่กับพระถังซัมจั๋งตอนนั้นน่ะก็คงจะแยกหรือว่าพระถังก็ไปบิณฑบาตแล้วซุนหงอคงก็ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะก็ปีนต้นไม้นะครับกิ่งก้านสาขาของต้นไม้สูงแล้วก็มองไป ปรากฏว่า เห็นแสงระยิบระยับอยู่ไกลๆก็งงว่าเอ๊ะแสงเนี่ยมันผิดปกติมันไม่ใช่แสงธรรมชาตินะ ก็เลย รู้แล้วว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์ที่หายตัวไปแน่ๆจะต้องไปเจอกับเหล่าปีศาจหรือเปล่าก็เลย ซุนหงอคงเนี่ยก็เลยเอาไปเรียกภูตมา local keeper เนี่ยน่าจะหมายถึงภูตที่ดูแลรักษาอยู่แถวนั้นน่ะ เหมือนที่เราเจอตอนต้นเกมที่เป็นภูตที่มาแนะนำเรานู่นนี่นั่นนะเป็นไกด์เราอ่ะก็ไปเรียกมา แล้วก็ถามรายละเอียดว่าไอ้แสงตรงนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นครับ ไอ้ภูตเนี่ยก็บอกว่าอ๋อตรงนั้นน่ะมันมีสระน้ำวิเศษอยู่ ซึ่งปกติก็น่าจะเป็นสระน้ำของสวรรค์หรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้แมงมุม7ตน ครอบครองอยู่ และก็แมงมุม7ตนเนี่ยจะมาอาบน้ำที่สระเนี้ย3ครั้งต่อ1วันครับ ซุนหงอคงรู้แบบนี้เลย กลายร่างเป็น eagle eagle นี่น่าจะเป็นเหยี่ยวเนาะก็กลายร่างเป็นพญาเหยี่ยวอะไปโฉบเอาผ้าที่เป็นเสื้อผ้าของแม่นางแมงมุมที่อาบน้ำอยู่เนี่ยโฉบขโมยออกมา ซึ่งเกมไม่ได้บอกนะว่าขโมยทำไมแต่ว่าผมเข้าใจว่าซุนหงอคงคงอยากจะรู้ว่า ไอ้แม่นางแมงมุมเหล่านี้อยู่ที่ไหน พอเอาเสื้อผ้าไปปุ๊บแม่นางแมงมุมก็ต้องกลับบ้านไงเพื่อที่จะไปเอาเสื้อผ้าไงไปกลับรังอะไรเงี้ยอันนี้ผมตีความเองนะ ทีนี้ตือโป๊ยก่ายก็คงจะเห็นเสื้อผ้าที่ ศิษย์พี่เอามาเนี่ยนะฮะ ก็เลยแบบรู้ละ มีสาวๆอยู่สาวๆถอดเสื้อผ้าอยู่อะไรเงี้ยก็ไปแอบฟังแอบสืบก็รู้แล้วว่ามันมีปีศาจสาว7ตนเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ ตือโป๊ยก่ายรู้แบบนั้นก็ยิ้มเลยแล้วก็รีบไปที่สระน้ำเลย แล้วก็ไม่ลังเลที่จะถอดเสื้อผ้าแล้วก็แปลงกลายไปเป็นแคทฟิชก็คือเป็นปลาดุกนะครับกลายเป็นปลาดุกแล้วก็แหวกว่ายเข้าไปในน้ำ ปีศาจสาวที่เห็นเนี่ยก็กรีดกราดและพยายามจะจับแต่ก็จับไม่ได้ จนกระทั่งตือโป๊ยก่ายว่ายไปถึงด้านในสุดไปเจอกับ หญิงสาว เป็น เหมือนในมิวสิกวิดีโออ่ะก็คือทั้งสองคนก็ จ้องตากันแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้มันคุ้นๆเนี่ยมันคุ้นๆรู้จักกันอยู่เนี่ยเราเนี่ยรู้จักกันอยู่ นะครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บตือโป๊ยก่ายก็เลย เหมือน อะไรล่ะ ว่ายแหวกว่ายรอบพันธนาการรอบตัวเธอเนี่ยรอบขารอบตัวนะจนกระทั่ง เขาเนี่ยก็หมดลมหายใจ แล้วก็ H A Z E D เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรอาจจะแปลเพราะว่าแปลว่าแบบหมดสติไปน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ และเกมก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจบด้วยตรงนี้มันจบด้วย ตัวตือโป๊ยก่ายเขา ดำผุดดำว่ายจนหมดลมหายใจ <laughs> ขาดอากาศหายใจแล้วก็เฮสนี่น่าจะเป็นหมดสติไปนะ แล้วตัดภาพที่เหล่าปีศาจสาวนะที่อาบน้ำอยู่เนี่ยก็ ออกจากสระว่ายน้ำมาแล้วก็ กลับไปที่รังที่ถ้ำของตนเองแล้วไปหาเสื้อผ้าเก่าๆของเธอน่ะมาใส่ แล้วก็ไปเรียกลูกๆที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยนะก็น่าจะเป็นพวกลูกๆแมลงทั้งหลายเพราะว่าถ้าเราดูในแผนที่นั้นเนี่ยมันจะมีแมลงเยอะมากใช่ไหมก็ไปเรียกลูกๆมาเพื่อที่จะช่วยคุ้มกันบ้าน แล้วก็ พอเรียกลูกๆมาคุ้มกันบ้านปุ๊บเนี่ยพวกแมงมุมทั้งหลายเนี่ยก็ลี้ภัยหรือว่าหนีไปที่ วัด หรือว่าสำนักดอกไม้เหลืองซึ่งก็น่าจะเป็นสำนักของ อะไรนะเซียนเต๋าที่เป็นบอสใน chapter นั้นนะที่แต่งชุดเหลืองๆแต่งชุดอะไรกันนะก็อยู่ในสำนักนั้นนะครับ ซึ่งในสำนักนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าสำนักอยู่นะครับเราจะเห็นในปรากฏตัวในเกมด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยทางตือโป๊ยก่ายเนี่ย ก็ พอฟื้นแล้วเนี่ยนะ ก็กลับไปหาเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลาย พอไปรวมทีมกันแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็กลับมาจัดการกับพวกแมลงที่ เป็น ผู้ที่เฝ้า ผู้ที่เฝ้าบริเวณบ้านที่พระถังซัมจั๋งอยู่เนี่ยนะครับก็ไปจัดการกับเหล่าแมลงแล้วก็ช่วยพระถังซัมจั๋ง อาจารย์ของพวกเขาออกมา พอเสร็จตรงนั้นปุ๊บพวกเขาก็จะไปปราบปีศาจแมงมุมต้นเหตุของเรื่องนี้ต่อก็ไปที่สำนักดอกไม้เหลืองอย่างที่ว่านี้นะครับ ซึ่ง ที่นั่นเนี่ยก็จะมีเจ้าสำนักอยู่เป็นผู้ที่ฝึกฝนวิชาร่วมกับปีศาจแมงมุมทั้ง7ตน พอเจ้าสำนักรู้ว่าเฮ้ยพระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นพระที่เหมือนสะสมบารมีมา10ภพ10ชาติ รวมถึง ลูกศิษย์ทั้งหลายแมงมุมทั้งหลายเนี่ยโดนรังแกมาเนี่ยเขาก็เลยวางแผนที่จะวางยา ทั้งพระถังซัมจั๋งและก็ลูกศิษย์ทั้งหลายด้วยการชงชาพิษต้อนรับครับผมแกล้งทำเป็นต้อนรับว่างั้นเถอะแต่ว่า คือแกล้งที่จะวางยาพิษแล้วก็จะกินตัวพระถังซัมจั๋งด้วย อย่างไรก็ตามครับทางซุนหงอคงก็รู้ ด้วย ญาณอย่างรู้หรือตาทิพย์หรือยังไงก็ไม่รู้นะก็รู้แผนนั้นนะครับแล้วก็คว่ำกาน้ำชาทั้งหมดทิ้งไปหมดเลย และทีนี้ก็พยายามที่จะสู้และก็กำจัดไอ้ปีศาจแมงมุมทั้งหลาย ทำให้ปีศาจแมงมุมพยายามที่จะล่าถอยหนีไป ทีนี้ทางเจ้าสำนักเนี่ยก็เข้ามาร่วมวงต่อสู้ด้วย ซุนหงอคงก็เลยต้องไปปะทะกับเจ้าสำนักนี้ชงเชงชงเชงแล้วก็ซุนหงอคงก็เลยไม่ได้ตามพวกปีศาจแมงมุมไปใช่ไหมก็เลยสั่งตือโป๊ยก่ายเฮ้ยศิษย์น้อง ตือโป๊ยก่าย รีบไปจัดการแมงมุมเร็วแล้วก็ ซุนหงอคงก็ปะมือกับเจ้าสำนักอยู่นะครับ ตือโป๊ยก่ายก็ไปตามคำสั่งของศิษย์พี่ครับก็ตามไปกำจัดกับปีศาจแมงมุมทั้ง7ที่หนีไป เขาก็ตามไปทันครับแล้วก็ใช้ Rake RAKE เนี่ยก็คือคราดเนี่ย ฟาดฟันปีศาจแมงมุมทีละตัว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  จนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายซึ่งตัวสุดท้ายก็คือแม่นางแมงมุมนี่แหละ แมงมุมม่วงเนี่ยนะ เขาก็กำลังจะง้างเนี่ยคลาดฟาดอย่างรุนแรง ระหว่างที่เขาง้างเนี่ยเขาก็เหมือน นึกถึง ช่วงเวลาที่อยู่ในน้ำนั้นนะครับผมที่เขากำลังแบบว่า ดำผุดดำว่ายอย่างรื่นรมอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ พอเขานึกถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ลังเลเอะใจขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงอย่างแรงไปที่ พื้นดินข้างๆแมงมุมสาวตนนี้ครับ แล้วก็บอกแมงมุมสาวตนนี้ว่าเจ้า หนีไปซะเถอะนะ จบที่ตรงนี้ครับซึ่งมันก็คงเป็นการสอดคล้องกับ มิวสิกวิดีโอที่ตอนสุดท้ายแล้วตือโป๊ยก่ายเนี่ย ก็หันหลังไปมองแล้วก็ออกเดินทางไปต่อก็คงจะมีตือโป๊ยก่ายคนเดียวแหละที่รู้ว่าเขาไว้ชีวิตปีศาจแมงมุมตนหนึ่งคนอื่นๆในแก๊งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่รู้ นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยปีศาจแมงมุมสีม่วงตอนเนี้ยก็แพร่ลูกแพร่หลานออกลูกออกหลานเป็นแมงมุมทั้ง7อีกรอบนึงอะเนาะ แต่ว่าแมงมุมทั้ง7ที่เธอมีนะตอนเนี้ยที่ตัว เนื้อความเขาเขียนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคนละชุดกัน อันนี้น่าจะโดนตือโป๊ยก่ายจัดการหมดแล้วนะครับจนเหลือแม่นางและแม่นางก็ออกลูกอีกชุดหนึ่งที่เป็นตัวละครที่เราเห็นในเกมนะครับ อันนี้ที่ผมตีความนะเพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยประโยคสุดท้ายเนี่ยเขาพูดชัดเจนว่า ตือโป๊ยก่ายจัดการหมดแล้ว จนเหลือ sparing only the last one ก็คือเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ไอตัวอื่นๆเนี่ยโดน struck down each of spider คือจัดการแมงมุมแต่ละตนไปแล้ว sparing only the last one เหลือแค่ตัวสุดท้าย ก็ชัดเจนว่าจัดการหมดเหลือแค่ตัวเดียว ดังนั้นถ้าจะให้เชื่อมโยงกับ แมงมุมสาวที่เหลือเนี่ย ก็ หมายถึงว่าแมงมุมสาวที่ปรากฏตัวในเกมเนี่ยน่าจะเป็นลูกๆชุดใหม่นะฮะ อันนี้ที่ผมตีความนะ เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับ ซึ่ง จริงๆแล้วแมงมุมสาวทุกตัวที่เป็นลูกๆของเธอเนี่ยมีประวัติหมดนะที่ผมแปลไปแล้วก็คือตัวที่เป็นน้องคนสุดท้องนะจริงๆก็จะมีเรื่องราวของแมงมุมพี่ๆอีก ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวแมงมุมเหล่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันว่าอยากจะรู้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมจะได้รู้และก็มีกำลังใจทำต่อ อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ผมจะได้มีกำลังใจต่อไปสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ก็ลาไปก่อน หวังว่าคงได้ประโยชน์และความบันเทิงไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ